สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะ
สวัสดีครับมาอีกแล้ว ต่อจากคราวที่แล้วแหละ
ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราพูดเกริ่นๆเกี่ยวกับไฟท์การชกครั้งที่
เออ อืม
4 ของพี่ระยังไงนะคะไฮไลท์ของวันนี้
อืม อืม ไฮไลท์ก็เป็นการป้องกันต่างประเทศครั้งแรกเลยเดินทางไกลที่สุดไง แม้ขึ้นเครื่อง ไปลงที่ LA ดันเลยไปลงคูราเซาเฮ้ยไกลจริงๆนะ แล้วก็เดี๋ยวดูการชกว่า ผลจะเป็นยังไงแล้วก็น่าจะมันอยู่หรอก
คือพี่ระ
อืม
จะมาดูการชกของตัวเองนะคะแล้วก็จะบรรยายสดๆเลย
เออ เออ
นะคะถ้า
คือลบคำสบประมาทว่าอุ้ยเขาทรายเนี่ยไปป้องกันต่างประเทศน่ะเสร็จแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันนะ
เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะบรรยายโดยพี่เขาทราย
มาแล้วละมาแล้วมาแล้วมาแล้วภาพมาแล้ว
เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยไหมคะฟังเสียงไหมคะจะได้ทราบว่าผู้บรรยาย
อ่า เออ เออฟังเสียงไปด้วยก็ได้ที่
มาจากเกาะคูราเซา
เสียงภาคอ่ะ
เป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์อยู่ในอเมริกาใต้นะครับ
ช่องเจ็ดอ่ะ
มาแล้วนะคะ
ทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง
แต่ไม่ใช่พี่โย่งเนี่ย
7
ตอนนี้นะคะในนี้บอกว่าเป็นการป้องกันแชมป์โลกรุ่น junior bantamweight ของสมาคมมวยโลก
อืม สมัยนั้นชก15ยกนะบอกไว้ก่อน
การชกในครั้งนี้ก็กำหนดการชกทั้งหมด
ค่ะ
15 ยกนะครับ
เห็นไหม นี่ไง
ระหว่างเขาทรายแกเล็กซี่
ชกกันยกละ 3 นาทีพัก
อืม
และอิสราเอลคอนเทลัสนะคะ
1 นาที
อืม
ดูนะคะมีใครบ้างบนภาพตอนนี้
ดู วันนี้ก็มีจิมมี่เขาค้อแล้วเห็นแล้ว แล้วก็มีคุณนิวัฒน์
ค่ะ
เป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่ง ของเวเนซุเอลา
วันนี้นะคะคู่ชกของพี่เขาทรายคือ Israel Contreras นะคะซึ่งเป็นชาวเวเนซุเอลา
เวลาที่นู่นก็โดยรวมก็ประมาณสัก2 ทุ่มแต่ว่า มาบ้านเราก็ประมาณสัก9 โมงเช้าอืม อืม
โปรโมเตอร์ผู้จัดศึกครั้งนี้ก็คือคุสตาโว คาสติโย
โปรโมเตอร์ผู้จัดศึกคื
อ่า อ่าคุณตาโวอืม
อผู้จัดการของอิสราเอลคอนเตลัสนะคะ
ใช่ ใช่เป็นโปรโมเตอร์นะ
ภาพในสมัยก่อนก็ถือว่าชัดอยู่นะคะ
ใช่ ถือโอ้โหมันไกลมากอะสัญญาณนะอาจจะ แวบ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 ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ภาพบนเวทีนั้นเป็นชาวปานามาคือคาร์ลอสเบอร์โกกัน
อืม อืม ผมก็อยู่ที่มุมแดงเหมือนเดิมใส่กางเกงแดงเหมือนเดิม
ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็ต้อง ลงจากเวที ก็คึกคักดีนะครับท่านผู้ชมมีแฟนๆมวย
อืม
ชาวอเมริกาใต้ให้ความสนใจแน่นทีเดียวสำหรับสนามฟุตบอลอันนี้ เป็นสนามฟุตบอลเซ็นเตอร์เดปอร์ติโวโคโซนะครับใช้แข่งฟุตบอลด้วยแข่งเบสบอลด้วยนะครับยกที่หนึ่งเริ่มแล้ว
อืม อืม สนามก็จะโล่งๆอะไรเพราะใช้เวลา
พี่คนนี้ใครเนี่ย
ป้ายบอกยกโดยสุภาพสตรี
ก็นะคนยกป้ายชาวเวเน
ในสมัยก่อนเนี่ยก็อนุญาตให้ผู้หญิงขึ้นไปยกป้ายแล้วนะคะ
ได้เหมือนกัน มันต่างชาติต่างประเทศเนี่ยส่วนมากได้หมด
นี่ นี่ พี่ระก็คือใส่กางเกงสีแดง
เกงสีแดง ยกแรกก็ ส่วนมากผมจะดูเชิงก่อน
โอ้โหดูรูปร่างตอนนั้นนี่
ก็จะ แค่เย็บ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  รูปร่างก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละ
ใช่ค่ะความสูงใกล้เคียงกันไหมคะเหมือนเขาจะสูงกว่านิดนึงไหมคะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
โอ้ footwork
แต่ก็อาจจะรวดเร็วกว่านิดนึงขาซ้ายก็ จะสไตล์เดิมอะช้าๆหน่อยแต่ว่าได้ใจความอะ อย่าให้โดนนะโดนแล้วเป็นอันว่า เสร็จเราอะ
อิสราเอลต่อยขวา
นวม6 ออนอะนวมเล็กๆ
ยับซ้ายเขาซ้ายยับขวาตาม
นวมกี่ออน6 ออนนะคะ
ใช่6 ออน
ยับซ้ายไม่ถึง
ก็จะรวดเร็วกว่านิดนึงดูเชิงแล้วอะนะ
ค่ะ
ความรวดเร็ว
เขาซ้ายยับขวาก็ที่
แต่เราก็ระวังตัวนั่นแหละยกแรกส่วนมากผมจะไม่ค่อยทำเท่าไหร่อ่ะ ก็จะปั๊มไล่ต่อยภาพมันก็จะหาย
สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะ
ยับซ้าย
เขาจะยกแรกๆนะเขายังไม่รู้ว่าหมัดเขาทรายหนักไง
เขาซ้ายยับขวา
อ๋อ
พยายามไล่ต่อยเขาทรายอยู่
ยับขวาสองหมัดเข้าที่หน้าของอิสราเอล
ผมจะเย็บเย็บอย่างเดียวไม่ค่อยออก
เขาเป็นมวยซ้ายหรือมวยขวาคะมวยขวา
มวยขวามวยขวา เขาทรายมวยซ้าย
อ๋อมวยขวาใช่ค่ะ
มวยขวาค่ะ
กำลังดู
ก็สมกับเป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งแหละความรวดเร็ว
คือนี่เป็นไฟ
ไฟบังคับ
บังคับของสมาคมก็คือเขาต้องมาเจอพี่แล้วเขาจะต้องเป็นคนจัดเหรอคะ
ของสมาคมมวยโลกใช่ ใช่ เขาต้องจัด
อืม
เราจริงๆนะเราป้องกันไป3 ครั้งแล้วไงเราก็อยากจะไป ให้เขาจัดบ้าง
ค่ะ
จริงๆมันก็ประมูลกันได้แข่งกันได้แต่ว่าก็คงใช่ไหมก็คงไม่แข่งอยากไปหาตังค์ที่ต่างประเทศบ้างไง
ค่ะ
อันนี้ก็ดูเชิงหรือมากจะเย็บเย็บ นานๆออกซ้ายที แล้วก็จะไม่ปะทะมากแล้ว ยังไม่เจอฤทธิ์ซ้ายไง
แต่เนื้อตัวสมบูรณ์ทั้งคู่นะคะ
สมบูรณ์สมบูรณ์ความ
เขาค่อนข้างจะไวนะคะเขาเดินเป็นมวยเดินนะคะเนี่ย
เร็วเขาเร็วกว่าเป็น
มวยเดินใช่ไหมคะดูลักษณะ
เดินก็สไตล์ฝีมือมวยเดินนั่นแหละเขาซ้ายไม่เดินเขาก็ต้องเดินเข้าหาอยู่แล้ว
อืม อืม
จริงๆเราก็หลอกให้เขาเดินไงเดินเข้าหา
อืม
เดี๋ยวถึงเวลาเขาทรายเดินมันก็ นี่ก็ ส่วนมากจะเน้นเยอะ
ตอนนี้รูปแบบการชกในลักษณะมวยสากลของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบหรือยังคะการออกหมัดการกาดมวยหรือว่า footwork ต่าง
เออ จริงๆแล้วความสมบูรณ์นะมันก็ไม่สมบูรณ์แบบหรอกแต่ว่าความทรหดความแข็งแกร่งมันมีเข้ามาแล้วเริ่มมีมาแล้ว
ๆอืม
เออ เริ่มดูเชิงเริ่มจับจังหวะคู่ต่อสู้เป็นแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ความเป็นมวยสากลมันยังมีไม่มากหรอก มาหลังๆอ่ะ
อืม
ในยกแรกเห็นไหม
ยกแรก
ส่วนมากจะดูเชิงบอกแล้ว นี่
อืม
เห็นไหมยกสองเริ่มเอาจริงจังละ
นี่ยกที่สองค่ะ
ยกสองเริ่มจริงจังแล้วจริงจังแต่ก็ระวังตัวนะไม่ใช่ว่าเขาเก่งเขาเก่งเหมือนกัน
อืมอืม
จะโดนผิดโดนต่อยผิด สายจ้วงละเริ่ม
พี่รามไม่ค่อยออกหมัดนะคะ
ออกน้อยมันก็ต้องระวังตัวเขาด้วย
โอ้
โดนเซไปเลยโดนเซไปไม่โดนกาด
โดนไหมคะเมื่อกี้โดนไหมคะ
ยกสองเขาก็เหมือนเดิมสไตล์เดิมเขาเดินเข้าหาแหละ
เขาหนักไหมคะ
ความหนักแล้วเขาก็หนักของเขาแหละเราก็ไม่ให้พยายามไม่ให้โดนไงหนักของเขาอยู่ อืมอืม
อืม
นี่เราก็เดินเดินเข้าหาละเดินเข้าหาเออ
ใช้พยายาม กันนะคะ อุ้ย
นี่ฮุกแล้วเริ่มละเห็นละเอียงละ อืม อืม
อุ้ย
อืมเริ่ม
อุ้ยแลกกันเลยนะคะเนี่ย
แลกกันเลยละ สายเดินจริงแล้วก็สองยกสองแล้วไม่เชิงแล้วยกแรกก็แค่ดูเชิงยกสองเอาจริงแล้ว
โอ้โอ้โอ้ย โอ้โห
อืม อืม
นี่คือวัดระยะหมัดเหรอคะ
เออวัดระยะหมัดเลยอืม
โอ้
อืม
เขาค่อนข้างขยันออกหมัดนะคะดู footwork เขาเร็วมากเลยอ่ะไม่อยาก
เขารวดเร็ว คะแนนเนี่ยคะแนนไม่ต้องพูดถึงอ่ะเป็นรองเขาอยู่แล้วล่ะไอ้เรื่องคะแนนแต่ว่าเรา
โอ้โห โห FC เขาเยอะมากเลยนะคะกองเชียร์
ได้เบียดได้ลูกนั่นอืม อืม ความรวดเร็วมันก็ เขาก็ดีกว่า แต่หน้าหัวใจเราดีกว่าเขานะ อืม
ผัดกันเดินตอนนี้เขาเดินบ้าง
อ่า นี่เขาเดินบ้างผัดกันเดิน อืม
หมัดพิเศษของเขานี่คืออะไรคะฮุกหรือว่าเป็นหมัด uppercut ใช่ไหมคะ
หมัดอัปเปอร์คัต ใช่อัปเปอร์คัตดีมาก
เหมือนมันจะเหมือนพิเศษเลยนะคะของเขาเนี่ย
เออหมัดอัปเปอร์คัตดีมาก
คือต้องระวัง
หมัด หมัดตรงๆมาเราไม่ได้กินเราหรอกมีหมัดอัปเปอร์คัตน่ะ
โอ้ยดูดิ uppercut เขาเป็นคนที่ต่อยหลายหมัดด้วยนะคะใช่ไหมคะ
อืมใช่หลายหมัดหลายหมัด ไม่ต่อยหมัดเดียว
เนี่ยเป็น ไม่ได้สองหมัดด้วยนะคะแบบนี้ดูสิ
อืม
โอ้โห
อืมอืม
โอ้
อืมนี่แลกกันละแลกกันละเดินเดินแลก
หนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสองสามโอ้โหเขาครบเลยนะคะเนี่ย combo นะคะ
มันก็ ครบใช่ อืม
หนึ่ง
อืม
โอ้
อืม อืม อืม
อือหือ
ก็ยังก็ระวังตัวอยู่ยกสอง
จริงๆแล้วระวังตัวทั้งคู่นะคะลักษณะการชก
อืม ใช่อืม
Israel Contreras ก็ระวังตัว
แต่ก็ เออ
โอ้
ระวังตัวเขาก็ระวังตัวแต่ว่าเขาก็ออกหมัดรวดเร็วกว่ากันนะ เรา
ออกหมัดเร็วนี่หมายความว่าสายตาดีด้วยใช่ไหมคะ
สายตาดีด้วยมวยฝีมืออยู่แล้วฝีมือดีไม่งั้นไม่อยู่อันดับหนึ่งหรอก
ค่ะ
อืม เออ ก็เหมือนเดิมสไตล์เขาทรายเวลาเบียดก็เบียดเข้าไปเลย ก็กล้าเดินไม่งั้นไม่ได้ต่อยเขาหรอกถ้ามวยเล่นฝีมือเขาไม่ทันเขา อืม อืม อืม
ไม่ถนัดนะ เขาทรายต่อยท้องนะครับอิสราเอลต่อยซ้ายที่หน้าของเขาทราย
โอ้
เขาทรายเดินจี้เข้าไป
น่าจะยก
ต่อยซ้ายที่ท้อง
นี่
โห
ยิงหมัดขวานะครับค่อมไป
น่าจะเป็นยก3นี่แหละที่จะโดนหมัดเขาถลาเลยนะ ตรงมุมไหนนะมุมขาวหรือเปล่า มุมน่าจะเป็นมุมขาวมากกว่า
เขาทรายต่อยซ้ายที่ลำตัว
โอ้
ต่อยขวาที่หน้าของเขาทราย
แลกกันละ
แลกกัน
อืม
เขาทรายเดินจี้เข้าไปอีก
น่าจะเป็นมุมขาวมุมนี้หรือเปล่าเนี่ย
เขาทรายเดินจี้เข้าไปอิสราเอลต่อยฮุกขวา เขาทรายต่อยซ้าย ไม่โดนถนัดนัก
โอ้นี่คือแลกกันเลยนะคะเนี่ยแลกกันนะคนละหมัด
แลกกันเลยได้เสียเลย ดูดิว่าใครจะหนักกว่ากัน เรามวยเดินอยู่แล้วสไตล์เราอะ2-3นี่มาเลยละยก3 เล่น
ตอนนี้ถอย เขาทรายก็หาจังหวะพยายามที่จะ
เป็ดเข้าไปใกล้ๆแล้ว
ส่งหมัดซ้ายเข้าไปที่ลำตัวนะครับ
ตัดลำตัว
อืม
พยายามที่จะต่อยลำตัว
ต่อยหน้าเขา
อิสราเอลคอนเทรัส
ไม่ค่อยโดนหรอกต้องต่อยลำตัว ความรวดเร็ว
อิสราเอลต่อยขวาที่หน้าของเขาทราย
อืม
อิสราเอลต่อยขวาอีกทีนึง เขาทราย ต่อยหมัดขวา หมาต่อยซ้ายหมัดนี้ไม่โดนนะครับค่อมไป
โหนี่แลกกันนะคะอยู่ในมุมแลกกันเลยนะคะ
น่าจะโดนเนี่ยตรงนี้แหละน่าจะถลาเข้าไป
เนี่ย อุ้ย uppercut uppercut นี่ไง
แต่ก็ได้นับ นี่ uppercut ไงนี่ไงนี่ไงสุดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอาการ
แต่ว่าถลาไว้แต่เขา
มีอาการ
ตามเข้าไปแล้วเราก็โดน
มีอาการด้วย
เรามีอาการแต่
ตามเลย
โดนฮุกขวาของเรานะเขาดูนะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่ไง
อุ้ย
เราก็บวกเหมือนกัน
อิสราเอลคอนเทรัส
เจอหมัดบวกเรา
เอ้าเขาโดนนับเลยเหรอคะ
ก็โดนนับเลยเจอหมัด
อ๋อคือถ้าเกิดโดนหมัดปั๊บลงนี่คือนับทันที
ใช่
อุ้ยแต่เขาก็ขึ้นไวมากเลยนะคะพอลงปั๊บคือรีบขึ้นเลยนะคะ
ลงไง เร็ว เร็ว
โอ้
โดนหมัดขวาฮุกขวาเราไง ทะเลอะทะล่ามาได้ไง
โห อุ้ยอุ้ย
รู้แล้วว่าเราหมัดหนักไงเขายังไม่รู้ไงทีแรกทีนี้เริ่มรู้แล้วเริ่มหนีแล้วตีกันเชียงแล้ว
อือหือ อุ้ยดูกองเชียร์เขานะคะเหมือนจะ
เขาทรายพยายามหลอกต่อยลำตัวอิสราเอลพยายามปิดป้อมหมดยก3ครับ
หมดยก 3ต่างคนต่างเจ็บนะคะนี่ตรงมุมนะคะตอนนี้
สาม ใช่โดนหมัดUpperCutเขาไง
ย้อน replay นะคะปุ๊บ เขา2ครั้งนะคะ uppercut เขา
ชึกนั่นขึ้นมาหนึ่ง
one อันที่2ป่ะคะ
อันที่สองหรือเปล่าอันที่สองเนี่ยโดนเจาะเลยโดนคางเลยโดนคางเลย
ปั๊บ โอ้โห
เห็นไหมโดนคางเลยซุดไปเลย
นี่คือเราคางเราแข็งใช่ไหมคะรู้ว่ายังไง
มันขนาดแข็งแล้ว <laughs> ไม่มันก็แหมโดนจุดอ่อนคนเราอ่ะ
นี่ถ้าเกิด ถ้าสมมติว่าพี่ละล้มลงไปคือโดนนับใช่ไหมคะ
โดนนับแน่นอนถ้าลงไปก็โดนนับสิ
แต่เขาไล่เลยนะคะไล่บี้เลยนะคะ
เขาไล่เลยก็รู้แล้วว่า เขาก็เห็นเราเซเซไงก็จะตามมาซ้ำไง
อ
ไม่ได้กินแล้วหรอกื
ม
โอ้
เขาไล่แล้วค่ะ
ไล่ละไล่พยายามไล่ให้จนมุมไง
โอ้
แต่เราก็ออกมาก่อนพลิกออกมาก่อน
นี่ไง ปั๊บ คือตอนนั้นฟื้นแล้วใช่ไหมคะในระหว่างที่ถอยไปนี่คือฟื้นละ
ฟื้นแล้ว ถอยไปก็ฟื้นแล้วล่ะ
อือฮึ โอ้
เขาพยายามจะเก็บเราไง นี่เนี่ยอัปเปอร์คัตเหมือนกันนะลูกอัปเปอร์คัตเขานี่น่ากลัว
อุ้ย uppercut อีกแล้ว โอ้ uppercut เขาดีนะคะเนี่ยเขาถือว่าเขา
นี่
เป็นลูกพิเศษของเขาเลยนะคะ
เขาแก้มาโดยเฉพาะเลยใช่
ปั๊บนี่ไง
ยัง
เอายัง
ต้องหมุนมาทางนี้ก่อน
อ๋อมองไม่เห็น
ได้ต้องหมุนต้องหมุนมาทางนี้ก่อนแล้วก็จึงจะฮุก
กรรมการบังนี่ไง
ต้องหมุนออกมา
นี่คือใช้เทคนิคของมวยไทยเลยนะคะเนี่ย
เทคนิคใช่เทคนิคมวยไทยจ้ะพลิกออกตัวออกมาแล้วก็เขาจะตามมานี่แหละแล้วก็ฮุกโต้ฮุกขวา
โอ้ปุ๊บ ฟับ
บวกด้วยฮุกขวานะ เนี่ย
นี่
เขาจะต่อยขวาแล้วก็บวกด้วยฮุกขวาลงเลย
ยังนี่ลงไปละ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ชัดมาก
ลงแล้วกรรมการนับแล้ว
โอ้โชคดีที่พี่ระไม่หล่นลงไปนะคะในตอนแรกที่โดน
มา
uppercut แสดงว่า uppercut เขานี่เขาแก้มาโดยเฉพาะเลย
เขาแก้มาโดยเฉพาะเอาลูกพิเศษเขา
อาจจะเป็นลูกพิเศษของเขานะคะที่เขาได้
ลูกพิเศษ
แบบ
เขาฝึกมาอย่างนี้โดยเฉพาะ ลูกเก่งของเขาแหละว่าไง ทีนี้เราก็ต้องระวังแล้วล่ะว่า
โอ้ ต่อไปยกที่ 4นะคะ
ทำไง เขาเริ่มกลัวแล้วล่ะเพราะว่าเห็นเราเริ่มรู้ว่าเราหมัดหนักแล้วไง
อุ้ยอยากขยับ
ทีแรกไม่รู้ว่าเขาทรายหมัดขนาดไหนไล่ต่อยใหญ่เลย
ค่ะ
ทีนี้โอ้โหเขาทรายหมัดหนักนี่หว่าอะไรเงี้ยก็เริ่มกลัวแล้ว ยกที่สี่ใช่ไหมสี่ก็ไล่บี้เหมือนเดิม
ยกที่ 4นะคะ
ไล่ต้อนเหมือนเดิม ตัวลำตัว
โอ้ โหแต่หมัด
มันยังกว้างๆอยู่ไง
มันวืดเยอะนะคะเนี่ยมันวืด
ใช่ไง คือป้องกันครั้งที่สี่อย่าลืมนะว่ามันจะเก่งไปได้ไงมันยังไม่เก่งขนาดนั้น
ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่ความมั่นใจเราก็มาเกินร้อยนะคะดูลักษณะการ
มาเกินร้อยแล้วเกินร้อยแล้วเดิน
หลังจากยกที่ 3เนี่ย
ไล่ต้อน เดินไล่ต้อนคู่ต่อสู้ละไล่ต้อนคู่ต่อสู้ละเห็นไหมลำตัวนี่โดนเน้นๆเลย
โอ้โห โอ้ อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวมันก็อยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหมเราหนักกว่าเขาน่ะ
อุ้ย อุ้ย แรกเลยอ่ะ
แลกกันนะเราหนักกว่าเขาน่ะเรากลัวที่ไหนอ่ะ
อุ้ย
ตายเป็นตายเลยแหละมา
แต่ก็ต้องระวัง uppercut เขาก็ยังแรงดีอยู่
ใช่ลูกอัปเปอร์คัตเขายังดีอยู่เดินใกล้ๆติดเข้าไปหน่อยไหม
อุ้ย
ลำตัว กลัวที่ไหน
โอ้ยน่าจะเหนื่อยนะคะยกนี้ดูไล่กัน
ไม่เหนื่อยโอ้โหความฟิตซ้อมมาดีมากเลยมันไม่มีการเหนื่อยอยู่แล้ว มี
อากาศที่นู่นเขาก็เหมือนเมืองไทยนะคะเพราะเป็น
ก็เย็นๆเมืองเย็นๆอากาศเมืองไทย
เย็นๆอากาศทะเลนะคะ ใช่ไหมเป็นเมืองทะเล
ใช่อากาศทะเล มันก็ไม่ถึงกับเย็นมากไม่ถึงกับหนาวจัดไงแต่มันก็เย็นๆสบายๆนี่ลำตัวชอบลำตัวมากเอ้ย
อือฮึ โอ้โอ้ โอ้แลกกันเยอะมาก โอ้ยนวดโห
นวดลำตัวไว้ก่อน มา ถ้าทีต่อทีทีต่อทีนะเราได้เปรียบเขา เขาเรียกว่าความหนักหน่วงความอะไรเงี้ยมันเขาว่า หมัดเขารวดเร็วเฉยๆถ้าทีต่อทีนะมันเสร็จเราอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เนี่ยก็ไปใกล้ๆเลยไม่กลัวเลย ป้องกันหมัดดีๆลูกอัปเปอร์คัตที่น่ากลัวหน่อยของเขาแค่นั้นเอง ลำตัวเน้นลำตัวแล้ว
อืม
ลำตัวเน้นต่อลำตัวเดินอัด กลัวที่ไหนนี่
โอ้โห
นี่ยกเท่าไหร่ยกสี่ใช่ไหม
ยกที่สี่แล้วค่ะ
ยกสี่
ค่ะ
เริ่ม เขาทรายเริ่มไม่กลัวแล้วไง ในลูกอัปเปอร์คัตเขาเนี่ยมันอันตรายตรงนี้
อือหือ
โดนไม่เป็นไรนี่
โอ้โห
กลัวที่ไหน ซ้ายหนักๆเข้าไปมันก็เริ่มกลัวแล้วเหมือนกันเห็นไหมนับอีกแล้ว
โอ้โหโอ้ย นี่คือยกที่สี่
ยกสี่นับอีก มัน นี่หมดยก
ไม่ทันได้นับ
ไม่ทันได้นับ
อืม อ้าวนี่คือเกิดอะไรขึ้น
น้ำแข็ง <laughs> น้ำแข็งคนไทยลาดเยอะไปหน่อย เขาให้กวาดน้ำแข็งออกไป
โอ้ย โอ้ยอายไหมเนี่ย
ไม่เขาคอขึ้นมากวาดน้ำแข็งไปแล้ว
อันนี้คือเอาเขา
ลาดเยอะไปหน่อยน้ำแข็ง ชอบน้ำแข็งคนไทย
<laughs> อ๋อ อืม
ยกนี่ยกห้านะ
ค่ะ
อาจจะเป็น ยกอวสานของเขาแหละดูแล้วอะ เพราะว่า
เหมือนเขาจะเริ่ม
เร
เหนื่อยนะคะเริ่มเหนื่อยเริ่มกลัว
ริ่มกลัวเริ่มกลัวไม่ใช่เหนื่อยเริ่มกลัวเริ่มหวาดกลัวหมัดเขาทราย
อ่าฮะ
เพราะว่า ต่อยลำตัวดีต่อยอะไรเงี้ย เขาทรายก็ไม่กลัวอยู่แล้วเขาเริ่มกลัวไงเพราะว่าเขาทรายไม่กลัวเขาไง
โอ้โอ้ยอย่าไปอัดเขา
อัดลำตัวอย่างเดียว
โอ้ย
ไม่สนใจจะ อัดอีกทีดูดิไปแล้วไปแล้วเห็นไหม
โอ้ย ส่งเข้ามุมตัวเองด้วยส่งเข้ามุม
อัด
เออ
ลำตัวเขาอยู่ไม่ได้
เวลาที่นับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือมวยสากลก็จะต้องให้คู่ต่อสู้
นี่จะตกเวทีเลยจะตกเวทีเอาเห็นไหม
โอ้ยหล่นเลยเหรอ อุ้ย
เห็นไหมจะตกเวทีเอาอะเห็นไหม
โอ้โหแบบ
เรา
นี่คือใครเนี่ยค่ะขึ้นกันไปเต็มเลยค่ะดูสิคะ
คือ เต็ม ไม่รู้ใครเป็นใครนี่น่าจะเป็นแม่ของจินาคูดใช่ไหม
ใครบ้างเนี่ยคะเนี่ยดูสิ อ๋อขึ้นไปก่อนเลย
ใช่ขึ้นไปก่อนมันก็ดีใจดีใจดีใจ
โหดีใจดีใจ เขาดีใจนะคะ
เขาไป ดูไปเชียร์
วันนี้นอนนะนานเลยนะคะเนี่ย
ไม่ลุกเลยละเอ้ย
โอ้ย
ไม่ลุกเลย
คือจะตกเวทีเลยนะหมดแรงนี่มีใครบ้างคะเนี่ยลองดูซิในทีมเนี่ย
จะตก โหหลายคนนะนี่จิมมี่
มีโก ฮง
มีโกฮง
มี
แค่บ้างโอ้โห
พี่จิมมี่ อ๋อทีมงานชุดสีขาวนี่เป็นทีมงานของพี่ระเลยใช่ไหมคะขึ้นกันไปเนี่ย
ทีม เขาน่าจะไปเชียร์
โอ้นี่ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ยังไม่ฟื้นเลยเห็นไหม
อุ้ย ไม่ลุกเลย
จุก จุกมากอ่ะเจ็บมากอ่ะ
อืม
มีใครใครตัวใครเต็มไปหมดละแสดงความดีใจ
โอ้ย
คนนี้น่าจะเป็นคู่ซ้อม
คู่ซ้อมใช่ไหมคะ
แดงสีแดง ซ้อมไปซ้อมให้
โอ้ดีใจ
ไปลงนวมให้ อยู่ที่นั่นแหละ
คู่ซ้อมดีใจมากเลยอ่ะ
ใช่
จำชื่อเขาได้ไหมคะคู่ซ้อม
ไม่จำไม่ได้แม่
จำไม่ได้ถ้าใครรู้นะคะหลังจากที่ดูคลิปนี้นะคะ
เป็นคู่ซ้อม
ช่วยบอกด้วยนะคะว่าคู่ซ้อมชื่ออะไร
<laughs> จำไม่ได้ จำไม่ได้แล้ว
แหมกว่าจะ <laughs> อ่ะเมื่อกี้ที่บอกว่ามีทีมงานที่ไปเนี่ยขอแก้ไขนะคะจากคลิปที่แล้วนะคะมีทีมงานมีใครบ้างนะคะ
จำไม่ได้ ครับ ไม่มีเนตรไม่มีเนตรตอนนั้นเนตร
มีใครบ้างวันนั้นม
มีเขาค้อมีจิมมี่มีโกฮง
ี อ่ะฮะ
มีคุณนิวัฒน์
อ่ะฮะ
มีพี่มนตรีมีพี่ธงชัย
อ่ะฮะ ค่ะ
ที่อยู่นะ
คือจะคอยทำอาหารให้ใช่ไหมคะทางพี่ธงชัยแล้วก็มี
แล้วก็มีพี่บูพี่ชาตรี ที่ตามไปจากอเมริกาเขาอยู่อเมริกาอยู่แล้วไง
อ๋อค่ะแล้วที่ทีมงานที่กลับไปนี่ก็เป็นทีมงานของ
ไปด้วยกัน
Galaxy
ใช่เป็นทีมงานของคุณอมรที่ไปตามไปเชียร์แหละ
ค่ะ อ
คุณอมรเจ้าของกาแล็กซี่ไง
ืม
ก็กลับพากันกลับ
แต่จริงๆนะคะการที่กลับมาดูไฟท์การชกของพี่เขาทรายเนี่ย ก็จะได้เห็นว่าเนี่ย ได้เห็นภาพเก่าๆคนเก่าๆบรรยากาศเก่าๆพี่จิมมี่เนี่ยพี่รักก็เพิ่งจะไปเจอมา
ครับเก่าๆบรรยากาศเก่าๆไปเจออยู่น่าจะอยู่ค่ายเพชรยินดี
อยู่ค่ายพี่โบ๊ท
เพชรยินดีไปเจออยู่
ใช่
ก็ยังสมบูรณ์อ้วนท้วน
ทุกคนก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ
แข็งแรง
ผ่านมาหลายปีแล้วก็ยังเป็นครูมวย
เป็นครูมวยยังไม่สอนมวยนะจิมมี่
ยังไปสอนมวยอยู่นะคะ โอเค หลังจากที่ดูมาหมดแล้วเนี่ยโอ้โหแบบว่า
นะ
เป็นการ
เป็นการไป
รื้อฟื้น
ใช่เป็นการไปป้องกันครั้งแรกนะ
อือฮึ
แล้วก็ได้ความประทับใจกลับมาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
อือฮึ
หมายถึงว่าต้องน็อกคู่ต่อสู้ด้วยแล้วสะใจด้วยคนไทยดูแล้วสะใจไง
ค่ะ
โอ้ยเขาทรายไม่ธรรมดาเดินจริงเดินจังถ้าไปเล่นฝีมือเขามีการเบเสร็จ
อืม อืมค่ะ
ฉะนั้นมวยคนไหนฝีมือเร็วๆเนี่ยเขาทรายจะต้อนแบบไม่ให้เล่นฝีมือ
ลักษณะของอิสราเอลคอนเซลัสคือพูดถึงฝีมือเขาถามว่าเขาเก่งไหมเขาเก่งนะคะดูแล้วเขาเก่งมากนะคะ
โอ้แล้วเก่งมาก ถ้าไม่เก่งเขาจะไม่อยู่อันดับหนึ่งได้เลย
อืม
มวยพวกนี้นะเขาอยู่อันดับหนึ่งได้ถือว่าเก่งสุดยอดเลย
แต่หลังจากนั้นเขาก็ไปเป็นแชมป์ใช่ไหมคะในรุ่น
ใช่เขาไปเป็นแชมป์ไปเป็นแชมป์
ถัดไปรุ่นไหนคะรุ่น 118
รุ่นเป็นแชมป์ เป็นแชมป์ 118 ปอนด์
อ๋อคือเลี่ยงรุ่นของพี่เขาทรายไปเลย
เป็นแชมป์ ใช่เลี่ยง 115โดนเลี่ยงหมดหลายคนเออหลายคนนะ
เดี๋ยวกันรุ่น118นี่เป็นของพี่เขาค้อแกเล็กซี่ใช่ไหมคะ
เขาคอ เขาคออ่อนไง
ได้เจอไหมคะ
ไม่ใช่
นี่
เจอเจอ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
พี่
อ่อนเนี่ย
เขาค้อไม่ได้มามีโอกาสพูดในนี้เดี๋ยววันไหนจะทำคลิปให้นะคะจะให้เผากันเองนะคะพี่น้องเผากันเอง
ฮะ เนี่ย มวยไม่ใช่เป็นแชมป์สองสมัยนะแต่ป้องกันไม่ได้สักทีไม่อ่อนได้ไงล่ะอ่อนอืม
เขามีอุบัติเหตุด้วยหรือเปล่าคะ
อืม ใช่ไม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 ่ยังไม่อุบัติเหตุ
อ๋อยังไม่เกิดอุบัติเหตุ
ยังมาอุบัติเหตุทีหลัง
อ๋อที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกันใช่ไหมเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวสำหรับ
อืม ใช่ อืม
พี่เขาค้อเนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิปพิเศษมาให้เขาเผากันเองนะคะสองคนตอนนี้ให้พี่รัฐเต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปพิเศษ
เออ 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 ใช่ แต่เวลาเขาได้แชมป์นะเขาถือว่าเขาเก่งนะแต่เวลาป้องกันแชมป์ทีไรอ่อนทุกทีเลยไม่รู้เป็นไร
มันมีความฮึดไงคะ
เออเหรอ
มันต้องมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะในก่อนที่แบบ
ไม่รู้เหมือนกัน เออ ต่อย ชิงแชมป์ทีไรเนี่ยโอ้โหพระเอกทุกทีเลย แต่เวลาป้องกันแชมป์เนี่ย
ประมาทหรือเปล่าคะแต่ละครั้งคือเราประมาทฝีมือของ
มันคง มันคงไม่ประมาทหรอกผมว่ามันคนเรามันอยู่ที่ดวงด้วย
อือฮึ
เออดวงเขาทรายดีไงเวลาจะลงก็ไม่ลง
อ้าวไหนบอกว่ามีความขยันอันนี้กลายเป็นดวงอีกแล้วเหรอคะ
ความขยันด้วยดวงประกอบด้วยเอออย่างเห็นไหมเห็นตอนต่อยกับกล้องคนนี้คล้ายๆว่าเขาทรายจะแพ้แล้วเพราะว่าไปต่อยที่ลุมพินีด้วย
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรสำหรับไฟท์การชกกับพี่ก้องนะคะเดี๋ยวต้องมาคุยกันเพราะว่าเป็นไฟท์ที่
เออ อืม อ่า โอ้โหครบยกไง12ยกอะ
มี
แล้วก็
เรื่องมีราวกันเยอะมากเป็นที่โจษจันจนถึงปัจจุบันนี้แต่ว่าในส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าทางนักมวยทั้งสองท่านเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรกันแล้วนะคะ
โอ้โห ถูกต้อง อืม อืม ไม่คิดอะไรหรอกเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
เพราะว่า ตรงนั้นนะ
ไปเจอเหมือนกันนะไปเจอที่ค่ายสามารถใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ยังคุยกันก็เป็นเพื่อนนักมวยนะคะถึงเวลา
เออก็อยู่สอนอยู่ตอนนั้น เออ เป็น ถึงเวลาก็ชกกันแหละ
ใช่ถึงเวลาก็เลี่ยงกันไม่ได้นะคะก็ต้องชกกัน
อืม ใช่ ไฟบังคับไง
ใช่ค่ะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามชม
อ่า ครับ
คลิปนี้นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กด
อืม ใช่
Subscribe นะคะแล้วก็กดติดตามแชร์ได้แชร์นะคะ
อืม อืม
พี่รัฐจะได้มีแรง
ได้
ทำอีกนะคะทำคลิปต่อไปมีคำถามอะไรฝากไว้ได้ใช่ไหมคะพี่รัฐ
<laughs> เออ ฝากไว้ได้เลยยินดีตอบเปิดอกคุยเลยเออ
ค่ะ อ่ะตอบทุกคำถามนะคะตอบทุกคำถามที่คอมเมนต์มาเลยนะคะตรงนี้เราเปิดเลย
ได้ อืม อืม ครับ
นะคะเปิดทุกคำถามนะคะ
อืม
แล้วก็พี่ระยินดีตอบทุกคำถามด้วยนะคะ
ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็เจอกันอีกนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ